สวัสดีครับ วันนี้ติดตั้งยางปูพื้นของ Revo 4ประตูนะครับ เป็น Revo ตัวนี้ครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย เดี๋ยวไปชมรีวิวกันดีกว่าครับ Revo 4ประตูใหม่ป้ายแดงเลยครับ คันนี้สีสวยมากครับ สีใหม่ล่าสุด นี่แม็กก็สวยครับ ยางปูพื้นนะครับ ยางปูพื้นคันนี้เลือกสีดำเย็บด้ายแดงนะครับ ก็จะเข้ารูปทุกสัดส่วน อันนี้ด้านหลังครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับ ด้านหน้านะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆ ก็จะเข้าไปทุกสัดส่วนตามซอกตามหลืบนะครับ มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ ไว้เหน็บโทรศัพท์ไว้ใส่เหรียญก็ได้นะครับ เวลาขึ้นทางด่วน นี่ครับ เข้ามุมทุกสัดส่วนเลย คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เบาะไฟฟ้ามาเลยคันนี้ นี่ครับ เข้ารูปทุกสัดส่วนสวยงามครับ ยางปูพื้นมีให้เลือกหลายสีนะครับ ราคา 2,500 บาท สามารถปูเองได้นะครับ ปูง่ายๆ ปูง่ายๆ ก็เลยไม่ได้ทำวิธีปูให้นะครับ ก็มันวางเข้ารูปอยู่แล้วครับ เราก็แค่จัดให้มันเข้ารูปแค่นั้นเอง ยางปูพื้นหนานะครับ ความหนา 13 มิล แล้วก็พื้นจะเป็นพื้นแบบตีนตุ๊กแก มันจะดูดพรมครับ มันจะไม่ลื่นไม่ไหล ราคา 2,500 บาทนะครับ รถเก๋ง รถกระบะ รถกระบะแคบ รถ 4 ประตูราคาเท่ากัน อายุการใช้งานนานครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ ก็สั่งซื้อหรือสอบถามเข้ามาได้ครับ ราคา 2,500 บาทนะครับ ค่าส่งฟรีครับ ขอบคุณครับ